บัดแนวอื่นสุกหวานแหม
แม่น
สุกตัวใดยังเผ็ด
โอ้พุ่นน่ะโอ้ยจะใส่มันฝงมาทางผีเด้อในมัน
ถ้าบ่สุกนี่บ่เผ็ด บาดบีก็สิบ่ออกจากกัน เนี่ยครับใส่เข้าไป
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปตุลาหัวกัน
ปาดแม่หยังคือจังเต็มหน้าอยู่มื้อนี้
ไปตุลาหัวก็ได้มาครับเขาเศร้ากับท่านนี่กินอยู่
ครับ
ก็แล้วก็ทัว อันนี้คือสมปลาโดนะครับมื้อนี้
ปลาดอกับปลาตอง
ครับ ผู้ใดเคยถือห่อสมปลาโดกับเป็นสมปลาโดผู้ใดเคยถือ ห่อสมปลากายก็ถือปลากาย ตัวสองตัวนี้เป็นสมบัติ นี่ละเต็มที่เลยครับมือที่สาม
มื้อที่สาม
ครบกำหนดแล้วพี่น้องสิได้มากินให้พี่น้องนาน
<laughs>
นี่ครับพาพี่น้องเบิ่งคลิปแรกนี่ พี่น้องสิเห็นห่อนี่
เออเคยเบิ่งกันนะพ่อใหญ่ของเจ้าเป็นจั่งใด
บ่เคยห่อเกียก็สิห่อสิแล้วเนาะคือห่อคือบองปลาแดกนี่แล้ว
เบิ่งพี่น้อง
ถ้าให้ห่อคำนี้ครับพี่น้อง
ไผกินไผ
โอ้แต่ว่า
กินฮอด
เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
อิหยังก็ห่อใดกินห่อนั้นว่าติ
เป็นตาแซ่บคักเบิ่ง
เอาจูนพูน
เพราะว่าพ่อปอมบอกว่าเราต้องตำใส่ครกมันจั่งเป็นตา
นั่นครับ
โอ
กินว่าซั่น้
โอ้
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
มันบ่แซ่บก็อยู่บ่ได้กันพอดปานนี้ล้นเป็นแล้วเนาะ
พ่อใหญ่ซิมเบิ่งกันนะพ่อใหญ่
เด้อ
ครับพ่อ ลองข้อก่อนบกใหญ่ๆพี่น้อง
กายทะลือเลย
หักโป๊ะจักบาทเบิ่งแหน่แม่หยังบักพริกเนาะ
ว้าย จะพอหักเลยก็เราก็เรียกว่าพริกกระไดมันเผ็ดเด้อพริกมันบ่แม่นมันหวานเด้
บัดแนวอื่นนั่นสุกคือหวานแท้
ว่าบักพริก สุกแล้วมันบ่หวานอยู่บ่พ่อ
บัดแนวอื่นสุกหวานแหม
แม่น
สุกตัวใดยังเผ็ด
โอ้พุ่นน่ะโอ้ยจะใส่มันฝงมาทางผีเด้อในมัน
เนี่ยเอิ้นว่าสุกตัวใดยิ่งเผ็ดถ้าบ่สุกนี่บ่เผ็ด บาดบีก็สิบ่ออกจากกัน
โอ้ยแต่สะอ่อนพี่น้อง เอ้ย
เนี่ยครับใส่เข้าไป
ผมลองน้ำยาก่อนน้ำพ่อปอม
เอา
ครับแต่ว่าคือส้มสิกินห่อไผห่อมันเลยพี่น้อง
เออ
บ่ต้องแย่งกันเพราะว่ามัน เฮาเฮ็ดเอง นี่ครับ
โอ้ เออกัดเลยจั่งซั้นล่ะโอ้ยเป็นจั่งใด
บ่มีการจางแล้วก็บ่มีการสายเค็ม
พอดีมับเลย
นี่เขาเอิ้นว่าสายพอดี โธ่
จังครับพี่น้อง
เอาอีก โอ้บักพริกนี่ครับ ของ FC เฮาเด้อครับเพิ่นเอามาฝากมาต้อน
หยังก็
แม่นครับ
แม่ต้อมแม่หยังก็
ของแม่ต้อมเด้อครับเด้อ
แม่ต้อมครับ
แม่ต้อมคือแม่ต่อม
แม่ต้อมแม่ต้อมครับ
เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะอยู่ บ่ไกลบ่ไกลกันมาเลยล่ะครับอยู่
หนองคา
หนองคาโปโลเฮานี่ล่ะครับใกล้ๆกันนี่แหละครับ เพิ่นก็อยากมาเล่นมาเยี่ยมมาเยียนมากินข้าวกินน้ำกันก็สมใจแหละครับเมื่อวานผมเหมือนหนึ่งไก่น้อยไว้ถ่าเพิ่นกินตัวหนึ่ง เขาเจ้ามาขายให้3 กิโลครับผมไก่ตัวเดียวนั่นล่ะผมมีไก่ต้มผมก็เลยเอาไว้ครับผมหนึ่งให้เมียแล้วกินว่าซั่นกับลูกสาวเพิ่น
อืมคักพี่น้อง
เพิ่นก็เลยเอาบักกินนอดกันมาให้ตัวนี่ เผ็ดได้เผ็ดดีว่าสิเอาสมปลาโดให้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินครับนี่ล่ะผมให้เด้ครับผมบ่ได้ให้ซื้อเลยดิ
มันปลาโดมันอยากผิดพยาธินำไป
ครับเพิ่นก็วางซั่นละผู้เขาเจ้าก็ล้ำครับผม
มันแล้วแต่ดอกเนาะพ่อเนาะ
เออแล้วแต่บุคคล
มันแล้วแต่คน
เราก็ว่า
อืม
ครับบ่เป็นหยัง
ก็คือหมู่ป้าเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ว่าปวดแข้งปวดขาเรากินเราก็บ่เป็นหยัง
บ่
แต่ผมกินผมบ่เห็นไปหยังเตียอันเขาเจ้าว่าปลากระจนปลาหยังนี่ล่ะ
อีจน
ปลากระสง
ครับ ปลากระสงเขาเจ้ากินแล้วก็ว่ามันปวดแข้งปวดขาผมกินก็บ่เห็นปวดจักเที่ยได้ล่ะครับ
ปลากระสง
นี่ครับใส่ก็ไปสมบูรณ์เขาอีกแล้ว
แซ่บคักพี่น้อง ผู้ใดมาทันช็อตนี้สุดยอดเลย
<laughs> ได้เลยเด้อครับ ก็คือ สมปลาผมนี่ผมบ่เน้นทางตวงหลายเลยครับ ผมเน้นทางคุณภาพเด้อครับ
อืม อืม เอาอีกแล้ว FC เพิ่นบอกว่า
โอ้ลืมเบิดเพิ่น
พี่น้องขอโทษหลายๆครับขอโทษห้ลายๆ
นี่ล่ะโอ
ขอโทษหลายๆมันหิว
โอ้ขอโทษหลายๆนะครับขอโทษและขอบคุณหลายๆครับ ก็บอกว่า แม่นเอื้อนที่หลังผมก็เลี้ยวถ่ายคือเก่าล่ะมาตรงนี้ก็ได้กินคือเก่าแล้วล่ะครับ
แม่น แม่น
จังผมจะสุขเฮากันแวะมานี่คือได้ไปเลยครับ
แม่น
แต่ว่าบ่เราไปกินอยู่เฮียนดอกเรากินอยู่ฝั่งหนองย่านนี้แม่เราไปผิด
เออมันมีโรคมีภัย
แต่ว่าก็บ่ผิดดอกแต่ว่าเพิ่นบ่ใส่ถ้วยเดียวกันเพิ่นบ่กิน
อืม
ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็กินมันก็บ่ผิดดอก
ครับพี่น้องผมห่อสองแล้วเด้อผมบ่ได้ใส่ใจเด้อบัดนี้ เอ้าท่านได้เอิ้นพี่น้องเลยตอนนี้นะ <laughs> มาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ
เอิ้นดิ
FC ทุกท่านเลยผมอยากให้มานำเสนอเลยครับตัวนี้ นี่ครับส้มปลาดูกับปลาตอง
อืม จ้ะ
ที่วิธีการเฮ็ดของพ่อปอมที่ว่า
วิธีการเออ
ตำใส่ครกตำใส่หยังพี่น้อง นี่เลย
คันบ่เสียได้ ส้มปลาเนี่ยผมเฮ็ดด้วยความมาตรฐานเลย แกะออกดีๆดึกไปเลยครับดึกหมดเฮียมือให้เจ้าของนี่คันแตกออกจากกันซะแล้ว
แม่นพี่น้องมันเหนียว จังซี่เลย
มันเหนียว
ครับ เนื้อสิได้กันเลย โอ้มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
คัน เราคั้นได้เราคั้นได้เราใส่เครื่องพอใส่ของพอ
บ่ว่าผู้นั้นผู้นี้แหละครับ คือว่าสายเฮาก็สายมวลสายเฮ สายกับแจ่มหลายอยู่แล้ว กับน้ำยามาครับนี่ถือกันคักๆนี่
อืม
มาฮอดนี่ร้อยสิสงเสียให้ปั๊บแป๊บแล้วดอก
เออ
แต่มันถึงคักเนาะ ว่า เอาจักตอนนี้กันนะ
ไปอั่นสหกรณ์มื้อนี้นั่งท่าพ่อใหญ่ปอมอยู่ เสียง
แซ่บคักพี่น้อง
อ้ายหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเปิดโทรศัพท์ขึ้นได้ยินเสียงดนตรีเราต๊องแต๊งต๊องแต๊งขึ้นได้สิงตาเบิ่ง <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็บ่รู้จักเราดอกเราบ่บอกบ่ถามเพิ่น
FC เพิ่นก็ปิดเวลาปิดนี่นะเพิ่นก็สิ
เออ <chuckles>
บ่ฮู้แล้วแต่ถ้าเปิดออกเพิ่นก็สิ
ได้ยินเสียงก็เลยสิงตาเบิ่งห้วยมี FC นำแถวนี้อยู่ตั่วนี่ซั้นดอกก็เลยบ่ทักเพิ่นดอกว่า
นี่ บ่เป็นหยังดอก
<chuckles>
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
นั่นเบิ่งกะเตียน มาเด่นมาเยี่ยมเขาเองดอก
ขอบคุณหลายๆ
ได้ยินเสียงดนตรีต๊องแต๊งต๊องแต๊งขึ้น
บ่แม่นนั่นเพิ่นอยากให้เฮาทักก่อนบ่เพิ่นบ่มั่นใจอะ
จัก <laughs> เพิ่นบ่เห็นพ่อใหญ่ปอมพ่อใหญ่ปอมขึ้นไปข้างเทิง <chuckles>
อุปาดน้ำแตกอีกแล้ว
อืม
นี่ห่อที่สองเด้อพี่น้อง
โอ้มันขาวงามเนาะอืม
สุดยอดอีหลีพี่น้อง ผมบอกเลยว่าสุดยอด
เออ
อาจารย์เฮ็ดสมปลามาแลกกันเด้อครับผู้ใด
ส้มปลาสร้อย
อาจารย์เฮ็ดสมปลาซอยผมเฮ็ดสมปลาโด
สิเอาเข้าตู้ไว้ท่า
สูสีกันเลยนะ
คันมาสิเอาเข้าตู้ไว้ท่า
นี่
เอามาแลกกัน กะซั้นก็เอาโตมาเลยเรามาเฮ็ดเองเนาะ
มาครับ
เอาปลาสร้อยมาเลยเฮ็ดเองก็ได้
โอ้ บักพริกมันก็จะมางามของเนาะ นี่แหละเขาว่าสุกหลายตั้งเผ็ดหลาย
อือฮึ
ทั้งสุกทั้งเผ็ด
เอาอีกจักตอน โอ้
จะว่าได้ดึงออกคักปานพ่อใหญ่
ย ดึงขาดปด
พี่น้องมันสุดยอดอีหลี พ่อ
โอ้พ่อใหญ่ไหวบ่ล่ะน่ะ
ไหวตัว
ที่ว่าเผ็ดเผ็ดที่ว่าอีกเด้อ
ธรรมดาขันพริกบ่เผ็ดนี่ผมก็บ่กินอีกเด้อนี่
เออ
คือกับพริกนี่ล่ะขันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
พี่น้อง อยากให้เฮ็ดเลยสูตรนี้พี่น้อง มันมีวิธีการเฮ็ดคลิป เต็มๆอยู่
โอ้
ให้พี่น้องเอามาเฮ็ดเบิ่งสูตรนี้ครับ
กินข้าวกินคำกันนะ
แต่เราสิเอาแต่เนื้อมันเนาะพ่อเนาะเอาแต่เนื้อมันมาสับเลยพี่น้องบ่เอาหนังบ่เอาหยังเพิ่น
แม่นครับ บ่เด้ โอ้จัก
เอาแต่เนื้อมาสับมาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดตามสูตรของพ่อปอมเลยโอ้สุดยอดพี่น้อง
สิจำ จักสิจับจังไดเนาะจำได้ก็บ่ถูก
ปรุงข้าวครับ ก็คือถ้าไปเฮ็ดขาย ผมว่าคนก็สิถามว่า มีอีกบ่มีอีกบ่
เออ แต่เฮ็ดขายเฮ็ดห่อใหญ่จั่งซี้บ่ได้เด้อ <laughs>
แม่นพี่น้อง
สองห่อเอิ้นอิหยังเกาะ ห่อหนึ่งต่อสองห่อ
ได้คือเก่าล่ะกันผมเฮ็ดให้พี่น้องกิน
แม่น
ตั้งแต่บ่ซื้อผมก็เฮ็ดให้กิน
เพราะว่าพวกนี้เรา มันก็ โตหนึ่งเราเอาแต่เนื้อมันเนาะมันก็สิเหลือนิดเดียว
อืม แม่น
ก็คือจังบอกผมว่าพี่น้องล่ะ เฮาก็จะใส่ข้าวหลายเกินไปเฮาเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังให้มันถือกันเลย
อืม
กันใส่หลายบ่ได้เกิดออกมานี่มันมีแต่ข้าวกลากเลยดิ อันนี้บ่เห็นนี่ครับเนี่ย
ข้าวมันสิพุบ่ย่อยเลย
แม่นอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็จะกินกับข้าวผักหลายกินเด่นน้ำยาจังหน่อยยังสิ
อืมอ๋อ คนแซ่บเนาะ
<laughs>
คันแม่นเข้าวงเหล้าเนี่ยนะ บ่ถึงนาทีครับพี่น้องผมท้าได้เลย
ไปหม่องใดก่อสร้างแล้ว
สิ จับอันเป็นห่อกัดเลยเห็นไหม
กัดเลยครับหมดเลย
เออ ยันสิห่อไผห่อมันนะ <chuckles>
ผมเคย ไปซื้อส้มปลานำร้านนำหยัง เรามากินก็สิต่างกันหลาย
ผมเคยพอกันอยู่โอ
อืม
มันสิเป็นบ่สมเป็นโอโอเอไปเลย
มันเป็นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่กินลองเบิ่งซะก่อนจั่งเอามาขายคือ
มัน
แต่ว่า
เฮ็ดแล้วเพิ่นเอามาวางเลยจั่งซี้นะ
ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก
มัน
แต่ว่า
ก็แล้วว่าจังหวะเสียถือ
คือ ถ้าเราเฮ็ดกินเองเนี่ยเราสิเฮ็ดได้ดีกว่าที่เราไปซื้ออยู่
ครับ
อืม
โอ้บัดนี้ผม
ว่าเวลาเราไปซื้อบ่รู้ว่า เพิ่นได้จักมื้อแล้วแม่นบ่ห่าลางเที่ยร้าน
ครับ
เออๆ
ค้าก็บ่บอกเดะว่าอันนี้มันสิหมดอายุเด้อ
ครับ
เออ
ห่าเที่ยเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นสิกำหนดแค่3มื้อแต่ว่า พอมาถึงร้านแล้วอาจสิมื้อสี่มื้อห้าเราจั่งไปซื้อ
อืม
มันเลยกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนรสชาติของเขาเจ้าไปก็บ่ได้ว่าเนาะ
อันนี้
จ้ะ
ผมหัวก็คือพ่อครับ FC เขาเป็นผู้ขายน้ำยาอยู่นี่
อืม
ผมสิเอาไปเพิ่นจัก2ห่ออยู่ครับ
<chuckles> ผมว่าสิกินหมด
<laughs>
<laughs> เลยวางจ้อยว่าติ
เอาเลยนำอีก
กำลังว่าสิกินเลยหลวนวางเลยว่าติ
อ๋อก็กินได้หลายแต่ว่ากินได้ฮอด3 แล้วเนาะ
พี่น้อง
ว้ายแซ่บเนาะ
ผมกำลังว่าสิกินอยู่เนี่ยโอ๊ย
เออ <laughs>
เพิ่นขอได้ก็พ่อ
เพิ่นบ่ได้ขอหรอกแต่ว่ากินฮอดเพิ่นของ
อ๋อ
FC เขาเอาเลี้ยงเห็นไหม
อ๋อพอเรื่องพอเรื่องครับพอเรื่อง
มองเพิ่น แม่นมองเขาไปเราไปสาป่านั่นล่ะ
ครับผม <chuckles> โอเคเอาถ้างั้น
ครับ
ผมก็สิกินไปเรื่อยๆสิเหลือไว้อยู่ดอกพอเรื่องเอ้ย <laughs>
<laughs> โอ้
นี่พี่น้อง
ตาแตก
ห่อ3แล้วเด้อผมนี่
พอ
นี่ครับสุดยอด
<laughs>
นี่
เฮ้ยย่อยๆส่ำนี้เนาะ
สิ่งที่ บ่คือเฮ็ดเองนำล่ะคือเราสิรู้ว่าวิธีการเฮ็ดแบบใดเราความสะอาดของเรามันมีเท่าใด
เออ เออ แม่นเราน่ะก็กินบ่ได้คิด
ครับเราก็เลยรู้ว่าเออเรา
ปาด
เออ
เฮ็ดสะอาดเราเฮ็ดเซฟอยู่แล้ว
เออ
การกินของเราเลยสิบ่ได้คิด
อืม
ครับพี่น้อง ถ้ามีเวลาก็ อยากให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง
ค่ะ
ถ้าเอาไปขายนี่ผมจะเอาใส่เข่งเด้ ใส่เข่งเอาใบตองห้องหลายๆไปใส่งานคนกำลังเลิกงานนี่สิ แซ่บบ่แซ่บเขาเจ้าสิซื้อเบิ่งห่อหนึ่งจัก20 บาทเขาเจ้ากินแต่ว่าเขาจะฟ้าออกไป กำลังสิออกหนีน่ะว้ายขึ้นมาขึ้นมาว่าซั่น
อืม
มีตัวไหนเทลงหมดเลยนาน
อยากให้ว่าไปใส่เงี้ยร้อยก่อน
เออ เออ
กำลังสิหนีแล้วล่ะ เขาเจ้าก็เลิกงานเลิกล้างไม้ล้างมือพอดีเนาะ เคยออกกินบ่ได้ โอ้ย อาจจะหนึ่งมารุ่นมูลบ่ได้กินกระใจให้เลียแตะตองอยู่หั่นเนาะ
ซุมนี่ซุมจั่งซี้ข้อเสียของพ่อค้าของคนที่เฮ็ดขายอะข้อเสียพวกส้มปลาเนี่ยคืออายุงานเพิ่นอายุการกินเพิ่นแค่บ่น่าเกินอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ครับ มันคือ3 มื้อนี่เต็มที่
3 มื้อเต็มที่ 4-5 เนี่ยมันสิเริ่ม
4-5ต้องใส่ตู้เย็นไว้
นั่นแหละครับกลายเป็นว่า
ครับ
ถ้าเราเฮ็ดเราบ่มีตลาดรองรับที่ดีอะมันก็สิ
บ่
ขายบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันสิเปลี่ยนมันสิเน่าสิบูดสิเสียไปเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารกันบูดหยังแม่นบ่ล่ะเพราะเราเฮ็ดสดๆใส่กัน
เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้า เรามีตลาดรองรับดีๆนี่ผมว่า ทุกคนน่ะเฮ็ดขายได้เลยครับ
แต่ว่าผมกันมึงแล้วว่า ในจุดตัวนี้นี่สิอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็สิบ่ถึงบ่บักสมบักสัมมายิงแก้ว แต่ว่าที่แน่ๆนี่ ให้ใส่ตู้เย็นซะ
ใส่ข้าวนำไก่ตาพ่อใหญ่เพชร
เพิ่นมาเล่นนำเรามื้อวาน ก็ให้กำลังใจเพิ่นได้อย่างเดียวเนาะเรา
แม่น
ครับผม
มีของฝากของต้อนให้เพิ่นนำ
ก็ช่วยให้เพิ่นมีกำลังใจให้หายมื้อหายวันเนาะ
แม่ทองก็ เอา ก็ สำหรับผมก็ ขอให้ หายไวๆเด้อครับขอให้
แข็งแรงขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นเร็วๆ
สุขภาพแข็งแรงไวๆ ทุกคนเรา เกิดมาเราบ่อยากเจ็บบ่อยากไข้
บ่ดิ
แต่ว่าพอเราเป็นมาแล้วเราก็ต้องเข้าสู่ระบบการรักษา
ก็ดีอย่างหนึ่งว่าเพิ่นบ่เป็นเบาหวานบ่เป็นความดันเพิ่นเป็นแต่ไตอย่างเดียวจ้ะ
ครับ นั่นแหละครับ ก็สังเกตเบิ่ง ก็ถามเพิ่นว่า คุมื้อเป็นจั่งใดคิดจั่งใดบ่เพิ่นว่า บ่ได้คิดคือเก่าแล้วว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นปรับตัวได้แล้วก็ดีใจนำเพิ่น
อืม
ครับ
อืม
คือถ้าคนไปคิดว่ากูเป็นโรคนั้นโรคนี้กูเป็นโรคนั้นโรคนี้กูสิหายกูสิหายกูสิหายบ่หายบ่จั่งซี้ บ่อยากให้คิดแนวนี้ครับอยากให้ เอาสมองเราไปพักผ่อนนำเบิ่งนกเบิ่งกาเบิ่งต้นไม้เบิ่งคลิปพ่อปอม เบิ่งคลิปเบิ่งตลกเบิ่งหยังให้มีแต่ความสนุกสนานซะ
นี่แหละครับคนเฮา
แล้วก็กินยาตามเวลาที่หมอสั่งเนาะผู้ใดเป็นโรคเป็นหยังก็ได้นะครับขอให้รักษาสุขภาพเจ้าของทุกคน
จ้ะ
ถ้าผมก็ได้กินด้วยกันล่ะครับยาก็ได้หมอก็สั่งให้กิน
พ่อปอมก็เป็นแต่ว่าคือ
ครับมื้อใดลืมผมก็บ่กิน
นั่นแหละครับ
<laughs> มื้อใดลืมก็บ่ได้กิน
จ้ะ
ทุกคนมีหมดแหละครับพี่น้องแต่ว่า
ครับ
เราสิรักษาเจ้าของแบบใด
ผู้ สิมีหน่อยมีหลาย
ครับ
ผู้สิอันตรายบ่อันตรายหลายกว่ากันแจ๊กกว่ากันฉะนั้นแหละครับแต่ว่าในใจผมนี่ก็ อยากให้พี่น้องเฮานี่หายผู้สุผู้สุคนเด้อครับ แม่นจังใดจังหนึ่งก็ เฮาก็บ่ได้เป็นหมดเป็นหมอ เฮาก็พยายามกินข้าวกินน้ำเด้อครับเด้ออย่าสะไปละมันว่าคนเฮาเกิดมาชาตินี้ บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำโลกได้หรอกครับผมเฮาต้องตายมื้อใดมื้อหนึ่งทุกผู้ทุกคนนะครับผม
อืม
มื้อนี้ก็บ่อยากเว้าเรื่องล้มเรื่องตายดอกครับเฮาสิบ่มีความสุขบ่มีความเจริญ ก็สิเอิ้นพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันแล้วก็เฮา
นี่ครับ มาแซ่บนำพ่อปอม
ครับ เฮาสิไปไสมาไสก็จังเว้าจังว่ากันเทื่อนึงเด้อครับโอ้หอที่3เนาะครับ ผมกินอีกแล้ว
ผมกินฮอที่สี่อะพ่อ
โอ้
พ่อใหญ่
พอซื่อๆ
นี่แหละครับเฮาสิไปไสมาไสนี่ก็ จังเว้าจังว่ากันอีก ต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาหรือว่า FC เฮาทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลล่ะครับ บ่ว่าบ่เป็นคนนั้นคนนี้คนตอกคนไทยคนลาวสิเขาเจ้าก็เป็นคนคือกันอย่ารังเกียจเบียดฉันกันถึงสิผู้ดีผู้ร้าย ก็เป็นคนคือกันเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ